เทน้ำสีส้มๆเนี่ยลงไปในแม่พิมพ์แล้วเนี่ยก็ทำการปิดฝาให้เรียบร้อยนะ หลังจากนั้นเนี่ยรอให้สารสีส้มเนี่ยพองตัวขึ้นมาเป็นขนมปังนะเอาไม่ใช่นะ นี่ไม่ใช่ขนมปังนะแต่เป็นสารโพลียูรีเทนแบบ liquid นะผสมกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็จะกลายเป็นโฟมแบบ พี ยู นั่นเองนะเนี่ยหลังจากที่เอาออกมาแล้วเนี่ยได้โฟมก้อนเหลืองๆแบบนี้เนี่ยดูไปดูมาก็เหมือนขนมปังจริงๆอะแหละนำมาตัดขอบออกนะตรงไหนที่มันไม่สวยงามแล้วก็แบ่งครึ่งโฟมออกมาให้เป็นสองก้อนเท่าๆกันแบบนี้นะเพื่อที่จะนำไปขึ้นเครื่องตัดซอยนะตัวนี้เนี่ยฉันจะเรียกว่าเครื่องตัดซอยแล้วกันนะมันจะตัดซอยแผ่นโฟมออกมาให้มีขนาดเท่าๆกันในทุกๆแผ่นนั่นเองนะโอ้เห็นไหมเนี่ยนึกว่าก้อนชีสยักษ์เนี่ย ตัดออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยพี่บังแกก็จะทำการอายกออกไปกองกันไว้เตรียมขายนั่นเองนะทำ